แบบนะ พี่ไม่ได้ปรับพี่ไม่ได้ปรับไม่แตกต่างเลยอันนี้ดูรู้ชัดเลย
สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU นะครับแล้วส่วนอีกคนหนึ่งครับ
จุก I have CPU ครับ
จุก I have เนาะเมื่อก่อนเป็นจุกอะไรฮะ
ครับผม จุก ไม่รู้กี่จุกอะมีหลายจุกจัดอะ
ความละเอียดการเล่นเกมเนี่ยจุกก็รู้อยู่แล้วมันจะมี
ครับผม
Full HD 2K
ครับ
แล้วก็ 4K
ครับ
เล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนรู้ไหม Full HD คืออะไร
ครับ Full HD ก็คือเต็มจอครับเต็มจอครับ
อันนั้น Full Screen
Full HD ก็1,900อ่ะ1,900ผมรู้แค่นั้น
1920 คูณ 880
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วจะเป็น 2K อ่ะ
2K ก็จะเป็นภาพชัดขึ้นหน่อยนึงก็เป็น2,800 2,500
2500 2560 คูณ1440
อืม ครับผม
4K ล่ะ
3,800
Ultra HD
ครับผม
ก็คือ3840คูณ2160 นะครับอันนั้นคือ
อืม
UHD ถ้า UHT ล่ะครับ
เป็นนมครับ
ครับ
นมวัวถูกไหมถือว่ามีความรู้
แล้วเนี่ยก็จะมี UHD
ครับ
UFO
ครับ
แล้วก็ UHT ครับ
เอ้ยเขาได้อะไรครับผมถามจริงคนดูอยู่เนี่ยเขาได้อะไรเนี่ยผมว่าผมก็ไม่ได้อะไรนะตอนเนี้ย
รู้ไหมว่าไอความละเอียดแบบนี้มันคืออะไร
ไม่รู้เลยครับ
มันคือกว้างคูณยาวมันคือความชัด
เข้าใจครับ
1920คูณ1080เท่ากับเท่าไหร่
ครับผม
2560คูณ140เท่ากับเท่าไหร่3840คูณ2160เท่ากับเท่าไหร่ใช่ป่ะแต่ว่าวันนี้ เดี๋ยวพี่จะให้จุกเล่นเล่นแล้วภาพต่างไหมเราจะคุยกันถึงเรื่องของอะไรก่อน resolution หรือความละเอียดก่อนว่า
ครับผม
แยกออกไหมนั่นเองนะครับ
ครับ
อันดับแรกนะครับปิดตาก่อนเลยครับปิดตาก่อนเลยอันนี้ปิดตาก่อนเลยนะครับอันนี้อันดับแรกผมจะให้ลองก่อนฮะว่ามันเดาไม่ได้หรอกว่าความละเอียดคืออะไรครับอ่ะลองก่อนอันนี้ขำๆเลยอันนี้นะ
ครับผม
โอเค อ่ะลองเล่นดู ลองเล่นดู เปิดสิโอ้ อ่ะ เล่นไปก่อนเลยไม่ต้องบอก frame rate นะ
อืมอืม
ดูความละเอียดอย่างเดียว โอเคไหม
ดูออกครับ
อ่ะพอยัง
ครับ
โอเคยังโอเค อ่ะปิดตาครับ ต่อไปเดี๋ยวพี่จะปรับความละเอียดลงนะครับปรับความละเอียดนะครับ อ่ะถอดเลย เรามาเล่นดู รู้สึกไงครับ
<laughs> แล้วให้ผมอธิบายความรู้สึกเกี่ยวกับอะไร
ความคมชัด เพราะมันคือ resolution
อ่า ผมว่าอันเนี้ยดีกว่า อันเมื่อกี้ดีกว่าอันเมื่อกี้
ดีกว่าเมื่อกี้
ใช่ใช่ครับ
ดีกว่าใช่ไหม
ครับ
โอเคดีกว่าได้โอเคปิดตาเลยครับปิดตาเลยครับปิดตาเลยครับ อ่ะลองดู
อืม
อ่ะ
อืมฮึ
รู้สึกไงพอละรู้สึกไง
สักครู่นะสักครู่นะผมขอ
ได้
ถ้าเทียบกับเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
ไม่ต่างครับ
ไม่ต่าง
อืมไม่ต่าง
อ่ะ ไม่ต่างกันนะ
ไม่ต่าง
โอเคไม่ต่างนะโอเคปิดตาเลยไม่ต่าง
ครับ
อ่ะลองเล่นดู
เฮ้ยนี่ภาพสวยกว่า
ใช่เหรอ
ใช่
มั่วหรือเปล่า
ไม่มั่วไม่มั่วผมดูจากหญ้าเพราะเมื่อกี้หญ้ามันเหมือนแบบ
อ่า
เงาเงาแจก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 อ่ะ
อ่า
เข้าใจไหม
อ๋อย่ามันชัดกว่าเดิมเหรอย่ามันชัดกว่าเหรอ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
โอเคโอเคโอเคอ่ะปิดตาเลยครับปิดตาเลยครับปิดตาเลยครับไม่ต้องใส่ที่ปิดตาแล้วก็ได้ช้า อ่ะจบละอ่ะลองดูมาเลย
ตามัว
อ่ะรู้สึกไง
อ่ะ รู้สึกเหมือนไม่เหมือนเมื่อกี้ครับ
จะรู้สึกยังไงล่ะไอ้ไม่เหมือนคืออะไรอ่ะ
ใช่ เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันรู้สึกว่ามันหญ้ามันจริงกว่าอันนี้หญ้ามันปลอมอ่ะเหมือน
อ่า อ่ายังไงคือเมื่อกี้ดีกว่าเหรอหรือว่าไง
ใช่ครับใช่ครับมันเมื่อกี้แบบว่า smooth ภาพ resolution มันอะดีกว่า
Resolution คืออะไรคม
ใช่ความละเอียดของหญ้าเอาง่ายๆคือตอนนี้ผมเช็คกับหญ้า
ต่างกันตรงหญ้าตกลงมึงมาเล่นเกมหญ้าหรือว่าเกมรถ
<laughs> ไม่ใช่อ่ะ อันเมื่อกี้ดีกว่า
โอเคโอเคหันหลังกลับไปเลยเดี๋ยวกล้องจับด้วย
อันเมื่อกี้ดีกว่า
อ่ะจกมาลองดิลองนี้ดิพี่ปรับใหม่ละ
เฮ้ยนี้สวยเลยอันนี้มองออกเลยว่า 4K แน่ๆอ่ะอันเนี้ยใช่ไหม 4K แน่ๆอ่ะ เฮ้ยหรือว่าแต่เอ้ยผมว่า 4K แม่งสวยแม่งสวยมากอ่ะ
คือชัดสุดตั้งแต่เล่นมาเหรอ
ใช่ชัดมาก
ชัดสุดเลยเหรอ
ชัดจัด
แป๊บเดียวรู้เลยเหรอโอเคปิดตา
รู้เลย
อ่ะมาลองเลยอ่ะเล่นเลยมาลองดู
แบบนะ พี่ไม่ได้ปรับพี่ไม่ได้ปรับไม่แตกต่างเลยเนี่ยดูรู้ชัดเลย ตาผมหายมัวผมดูออกแล้วเนี่ย
มันรู้ได้ไงวะ
มันภาพชัดจัดเลยเนี่ย
คือเหมือนเดิมเลยเหรอ
ใช่
โอเคได้โอเค
อันนี้ผมมาหลังไหม
อ่ะหันหลังไปหันหลังไป อ่ะลองดูรอบนี้ ภาพเป็นไง
อันนี้น่าจะ ก็สวยนะแต่มันน่าจะเป็นเหมือนผมอาจจะมั่วก็ได้นะ พี่อาจจะลดลงมาเหลือ 2K ไหม
เอ้ย
ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่บอก
เอ้ยไม่
โอเคโอเคเอาประมาณนี้ก็คือ เดาว่า 2K
อ่า อ่า
โอเค
เฮ้ย
หันหลังไปดิจะปรับภาพ อ่ะลองเล่นดู อ่ะที่ปรับใหม่ละอันเนี้ยชัดกว่าเดิมแน่นอนมึงว่าชัดกว่าเดิมไหม
อืม
ฮะ เหมือนเดิมเหรอ
อืมผมว่าตอนที่ผมบอกว่าชัดอันนั้นมันชัดจริงสวยจริง
มาแล้วตอนเนี้ย
อันนี้เหมือนไม่เหมือนอันนั้นอะ
ใช่เหรอ
ใช่ไม่เหมือนนั้นเลยอะ
แป๊บนึงหันหลังไปก่อน อ่ะลองดูดิมาลองดูเป็นไง
<laughs>
<laughs> ยังไง ความรู้สึกเป็นไง
สวยสวยอันนี้ภาพสวย
สวยกว่าเดิมไหม
สวยก็เดิม
โอเค อ่ะลองดูมาลองดูรอบนี้ เป็นไง
ไม่สวยไม่สวย ภาพนี้ไม่สวยเหมือนเมื่อกี้ไม่สวยอันนี้น่าจะ
ฮะ
Full HD อ่ะ
เฮ้ย
ไม่สวย
โอเค
ตรงไหมหรือผมมั่ว
ตรงงั้นเรามาเฉลยกันว่าปรากฏว่าคือผมมองว่า Full HD 2K 4K มันแยกค่อนข้างง่ายไหมพี่
ง่ายครับผมว่าง่าย
เมื่อกี้ทายถูกเกือบหมดเลยนะเกือบหมดเลยนะคือ
เต็ม10
ให้9คือเต็มทายถูกเกือบหมดเลยคือ 4K 2K Full HD ค่อนข้างแยกง่าย
ครับผม ครับผม
ไม่ต้อง act ไม่ต้อง act
<laughs>
คือ 4K 2K Full HD
ผมหล่อไหม นี่ ผมทำขนาดนี้แล้วผมเท่ไหมนี่ครับ
ไม่ต้อง act ไม่ต้อง act
เห็นได้ชัดครับ
อันนี้คือ blind test นะครับน้องไม่เห็นว่าผมเซตอะไรอยู่เนี่ยแต่ว่า
เอา
4K 2K Full HD เนี่ยผมมองว่ายังแยกง่ายอยู่แต่
อืม
Full HD ไป 2K เนี่ยอันนี้ต่างเยอะ
ใช่ใช่ครับ
รู้สึกต่างเยอะแต่ 2K กับ
ต่าง
4K เนี่ยรู้สึกยังไงยากหรือว่าไง
ถ้าถามว่ายากไหมก็ยากแต่ว่าผมมองออกไง ผมมองขาดอะเอาง่ายๆอะอืม
ก็คือมองออกแล้วแต่ว่า Full HD ไป 4K เลยนี่คือรู้เรื่องเลยคือข้ามขั้นไปเลย
รู้เรื่องรู้เรื่องเลย
โอเค
ยอม
สรุปง่ายๆคือ Full HD 2K 4K เนี่ยพอแยกออกคือ Full HD ไป 4K นี่แยกออกทันทีแต่ถ้า 2K ไป 4K อันนี้แยกยากละ
ครับ
นะพบหมอด่วนอันนี้คือง่ายๆแต่ว่าต้องวงเล็บก่อนนะว่าอันนี้คือตัวเป็น personal ก็คือโดยบุคคลก็คือจุกด้วยทุกคนอาจจะเห็นแตกต่างกันได้ Forza 5 กับจุก JK เราไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ได้